สวัสดีครับผมพายเมชิน Channel ครับผม วันนี้เราก็อยู่กันที่อาณาจักร segment นะครับผม ส่วนผมก็หน้างานที่ย้ายเครื่องไปก็ยังไม่ได้กดนะครับ อันนี้เขาก็ให้มาชั่งก้อนน้ำหนัก ของเครื่องกด สี่ร้อยหกสิบ ตันนะครับผม ก็ ทำใหม่นะครับผมผลิตขึ้นใหม่นะครับ ให้หนักก้อนละห้าตันนะครับผมอันนี้ก็ ตอนนี้ผมก็อยู่ segment นะครับอันนี้ก็เป็น ตอกเสาเข็มตุ้ม auto ระบบไฮดรอลิกนะครับผม ตอกกันเป็นแถวเลยนะครับ ทั้งตอกรับตัวอาคารแล้วก็ รับ เอ่อจะเป็นเครนนะครับผมรางเครนนะครับ จะเป็นเครนแบบนี้นะครับผม แล้วก็ ตอกเสาเข็ม รับแรงเอเป็นรางเลื่อนไปนะครับเป็นล้อหมุนไป เนี่ยครับผม อันนี้ก็รับพื้นด้วยนะครับ ผสมนะครับผมเป็นเข็มกลมสี่ร้อยมิลลิเมตรกับเข็ม ไอ ยี่สิบหกนะครับ ผสมกันไป อันนี้ก็เดี๋ยวขยายพื้นมาอีกนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผมโอเคครับยังไงก็ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจ แล้วก็รับความรู้จากคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นโรงงานผลิต segment นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอสังเขปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีโชคดีครับ